คุณตากล้องอยากได้ครับ มาซื้อต้นโมกบอนไซให้คุณตากล้องครับ เกิดมาเพิ่งเคยเห็นนะโมกบอนไซ
ครับ
ต้นกี่บาทครับ
ต้นนี้ 15,000 บาทครับพี่เอิร์ธ
15,000 บาท ผมไปเอาต้นโมกธรรมดาเนี่ยมาทำได้ไหมครับ
ได้ครับนี่คือต้นโมกปกติทั่วไปที่พี่เอิร์ธเคยเห็นเลยครับ
วันนี้เอิร์ธสดชื่นจะพามาดูวิธีการทำต้นโมกบอนไซปลูกในหินแล้วก็ออกดอก 15,000 บาทครับ ยกเลย ยอบให้ตากล้องเลยครับ
นอกจากไม้ที่มีดอกแล้วนะฮะผมยังมีไม้ที่มีลูกในกระถางได้ด้วยฮะ
ครับ ฮะ
ติดลูกในกระถางติดผลในกระถางฮะ
ต้นอะไรครับ
มะม่วงหาวมะนาวโห่
ฮะ มะม่วงหาวมะนาวโห่
ใช่ครับใช่
ต้นเท่าไหร่ครับ นี่เสียตังค์เยอะแน่ๆเลยวันนี้ 15,000 มะม่วงหาวมะนาวโห่กี่บาทครับ
ก็ประมาณ 30,000 บาทฮะ
ผมไปเอากิ่งตอนมาได้ไหม มาทำ
ได้ครับได้ฮะได้ครับ
เดี๋ยววันนี้พามาดูวิธีการเขาเรียกว่าทำบอนไซปลูกในหินให้มันออกดอกออกผล ต้นทุนคือเอาไปตอนมา วิธีการทำเพิ่มมูลค่ามันเป็นหลักหมื่นหลักแสนได้
ใช่ครับใช่
ยกไปเลยยกไปเลย ไปดูเลยครับ แล้วก็ยกไปเลยด้วยบรรยากาศสดๆนะครับเอิร์ธสดชื่นอยู่กับพี่เชนนะครับใครเข้ามาหัวใจหนึ่งดวงบอกที
ครับ
FC จากจังหวัดอะไร ตอนนี้อยู่ที่จังหวัด
นครปฐมครับ
นครปฐม ทึ่งไปเลยผมทึ่งไปเลยนี่คือต้นเชอร์รี่บอนไซนะครับ ต้นกี่บาทครับ
มูลค่าปัจจุบัน 100,000 บาทครับพี่เอิร์ธ
100,000 บาท ตอนซื้อมาต้นตอนทำนี่กี่บาท
ซื้อจากไม้กระถาง
อ่ะ
ธรรมดาแต่ว่าต้นใหญ่อายุมากก็ซื้อมาในราคา
ครับ ครับ ครับ
1,400 บาท
1,400 บาท เพิ่มมูลค่าเป็น 100,000 ออกดอกสวยมากแล้วก็ออกผลของจริงไหมพี่เชนเนี่ยของจริงไหม
ของจริงครับลองเด็ดชิมดูได้ครับพี่เอิร์ธ
ผมเด็ดเลยนะ ผมเด็ดชิมเลยนะอ่ะลูกนี้อ่ะ
แต่ยังไม่สุกนะจะเปรี้ยวหน่อยนะ
นี่ ลูกนี้ไม่สุกแล้วก็ลูกหล่นๆมาเชอร์รี่บอนไซคือมันออก ผลในนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับออกทั้งปีครับ
โอ้โหแล้วมันออกในหินอะ เชอร์รี่โอ้โหเชอร์รี่สเปน
เชอร์รี่สเปน
บอนไซลงท้องครับ เชอร์รี่ตกจากต้นละ100,000สดชื่น สุดยอดจริงๆต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่เริ่มจากกิ่งตอนแล้วก็มาปลูกใน วัสดุปลูกที่เป็นหิน
เป็นหินครับ
หินล้วนๆเลยแล้วผมก็เอามาเลี้ยงในหิน
ครับได้ ครับ
ให้มันออกผลแบบนี้
มันเป็นการเพิ่มมูลค่านะฮะของต้นไม้ที่เราไปปลูกเลี้ยงอยู่ที่ความสวยงามของต้นไม้แต่ละต้น
ครับ อย่างต้นเนี้ย
ถ้าเป็นต้นนี้ก็ เนี่ยฮะกิ่งตอนนะฮะอันนี้ก็ 30,000 บาทนะฮะเกาะหิน
โอ้ยมันเกาะหินอย่างเงี้ยสิ
ใช่ครับ
แล้วมันสวยฟอร์มย้อยมาพี่เชนคือเริ่มต้นผมเอาเลยปลูกเมล็ด
ครับ
ตอนกิ่งหรือว่าไม้กระถางไปซื้อต้น
ครับ
200-300 มาได้หมด
ฮะ ได้หมดเลย
แล้วแต่วิธีการ
ใช่ครับอยู่ที่ว่า
แล้วทำยังไงต่อครับ
ก็เราเอามาก็คือมาปลูกเลี้ยงรากฝอยให้เกิดขึ้นเยอะๆก่อน
เลี้ยงในหินอย่างนี้เลย
เลี้ยงในหินนี่ฮะ
อ่ะดูครับ
ครับ
หินนี่คือหินอะไรครับพี่เชน
ก็ แยกเป็น2กลุ่มนี่ก็คือเป็นกลุ่มดินอบนะฮะ
ดินอบ
ดินอบ
อันนี้คือต้องมี
จะมีหรือไม่มีก็ได้ครับ
อ๋อ
ครับถ้าไม่มีเราต้องใช้ดินอะคาดามะของญี่ปุ่น
ดินอาคาดามะ
ครับหรือเราหลีกเลี่ยงไปเลยก็ได้ไม่ต้องใช้หายากทำยากแต่ใช้กลุ่มนี้
อ่ะ เอาเป็น หินเลย
ครับใช่ครับ
หินเนี่ยผมไปเอาข้างทางมาได้ไหม
จะมีพวก ได้ครับก็คือเราหาพวกกลุ่มหินที่เป็นพื้นผิวขรุขระ
กลุ่มที่เป็นพื้นหิวขรุขระเพราะอะไรครับ
ฮะ พวกหินคือเวลา
ผมเอาหินลูกรังได้ไหมครับก็ขรุขระ
ได้ก็คือแต่ว่าควรจะเป็นเม็ดหินที่มีขนาดใกล้เคียงกัน
เหรอ อ๋อเพื่อลากเดิน
ลากเดินลากจะมาชนกลุ่มหินที่แบบมีความขรุขระเนี่ยเขาจะ หงิกไปงอมาหงิกไปงอมาจะเกิดกลุ่มเป็นพื้นที่ของรากฝอยค่อนข้างเยอะให้ข้อมูลตรงนี้หน่อยได้ไหม
ตรงนี้นะได้เลยครับ
ครับเผื่อแบบมีเพื่อนๆเนี่ยนำไปผสมใช้เองได้อยู่ที่ว่าใครแต่ละคนจะมีอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
ก็มันประกอบไปด้วยหินภูเขาไฟ black lava สีดำ
แบ็คลาวา
อันนี้ฮะเนี่ยฮะนี่
นี่อันนี้เนี่ยน่าจะเป็นเนี้ย
black lava จะเป็นสี
ตอนแรกผมกะจะไปที่ภูเขาไฟจะไปที่ฟูจิไปที่ญี่ปุ่นไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ต้องอ่ะ ไม่ต้องฮะไกลไปมีฮะมี
แถวนี้มีอ๋อไกลไป <laughs> เอาไงต่อครับ
นะฮะแล้วก็หินภูเขาไฟอีกชนิดนึงคือเรียกว่า pumice นะฮะ
อันนี้เป็น
เป็นแล้วผมเรียก
พลั
pumice ผม
มมิช
ก็คือมันเป็นกลุ่มหินภูเขาไฟที่เบา
เนี่ยผม
มีรูพรุน
ถ้าผมพูดจริงนะผมนึกว่าโฟม มันเบาสุดๆ
ครับ ครับเบามีรูพรุนนะฮะแล้วก็เป็นกลุ่มทางอินโดก็มีฮะ
หินอะไรครับ
ที่ผ่านมาที่เขาบอกลอยน้ำลอยน้ำแล้วหินภูเขาไฟมาขายกันนะฮะ
คืออย่างนี้
คืออย่างเงี้ยฮะ
หิน
เป็น pumice สีเทามาจากทางฝั่งอินโดนีเซีย
พลัมมิชนะครับพลัมมิชไงต่อครับ
ครับ ฮะครับแล้วก็มีถ่านมีคาร์บอน
เนี่ย
อันนี้ผมเผาเองด้วยนะ
ถ่านอันนี้คือเพิ่ม
ใส่ถ่านไปเนี่ยคือเขาช่วยเรื่องเก็บความชื้น
ครับ
เป็นที่อยู่ของกลุ่มจุลินทรีย์
ให้จุลินทรีย์เขาทำงาน
ใช่เลยครับเราต้องให้จุลินทรีย์เนี่ยเกิดได้ดี
กันไป อ่า
ในเครื่องปลูกของเรา
อ่าครับ
ครับก็ใส่ถ่านเนาะก็คือเก็บความชื้นระบายน้ำได้ดี ที่เราซื้อมาเนี่ยเป็นถ่านหุงต้มมันจะมีพวกสารทาพวกยางไม้พวกอะไรอยู่มันยังแบบไม่สมบูรณ์มันเอามาใช้กับต้นไม้เราไม่ค่อยดีเนี่ย
อ๋อ
เคยได้ยินเสียงนี้ไหม
เอ้ย เหมือนเราเล่นต่อสู้กันแล้วเป็นเสียงเหล็กกระทบ
ก้องแกงก้องแกงเลย ไม้ไผ่ฮะ ลองมาเคาะกัน
มันมีวิธีการเผาไหมพี่
มีเตาเผาฮะผมสั่งมาเป็นพิเศษ
ที่คุณเห็นเนี่ยคือมันเป็นคาร์บอนแล้วล่ะ
ใช่
ถ่านที่มันเป็นคาร์บอนเลยอ่ะ
อ่า
มองเป้งป้องเป้ง
<laughs> อย่างนี้
กระถินใช่ไหมกระถินก็นิยมเผาถ่านแล้วก็ไม้ไผ่
กระถินเนี่ย เพราะว่า ไม้ไผ่มันมีรูพรุน พวกจุลินทรีย์อะไรมันจะเข้าไปอยู่อะไรมันจะเกิดและเติบโตได้ดี
ต่อยอดได้อีกหนึ่งอาชีพคือ
ใช่
ต่อยอดหนึ่งอาชีพ
อ่า
กระถินที่อยู่ข้างทางที่คุณตัดกัน
ครับ
เดี๋ยวคุณไปทำอาชีพเผาเอามาขายพี่เชนนี่แหละ
ครับกรวดที่เขาทำทรายล้างอ่ะงานก่อสร้างทั่วไปครับ
กรวดแม่น้ำก็เนี่ยแล้วก็นี่คือกรวดแม่น้ำ
ครับ
ทั่วไปที่เราเคยเห็น
ใช่ครับ
เหมือนเคยใส่ตู้ปลาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่สำคัญหัวใจมันคือต้องให้เม็ดหินเนี่ยใกล้เคียงกัน มีระหว่าง2มิลไม่เกิน7มิลเป็นเครื่องปลูกหลัก
ให้มันใกล้เคียงกันเพื่อว่ามันจะได้เกิดช่องสเปซที่มันใกล้เคียงกันเพื่อให้รากมัน
จะ รากมันจะชอนชัยมีช่องเม็ดชนเม็ดแล้ว
ชอนชัยได้ดี อ่า
ไม่เกิดช่องว่างที่ใหญ่เกิน
อ่า
แล้วก็ในขณะเดียวกันที่เล็กกว่า2มิลต้องทิ้งไป
อ่า
ฝุ่นต้องไม่ให้มีดินเนี่ยหรือว่าโครงสร้างที่เราคุ้นเคยทั่วไปเนี่ย
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นดินทั่วไปใบก้ามปูผุ
อ่า อ่า
มะพร้าวสับขุยมะพร้าวอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยใช้ปลูกต้นไม้ได้
ครับ อ่า
ใช้ปลูกพืชได้
อ่า
แต่ว่าเอามาปลูกบอนไซเนี่ยก็คือมันจะได้ระยะหนึ่ง
บอนไซ อ่า
พอเวลาผ่านไปเนี่ย โครงสร้างเขาจะเปลี่ยน
อ่า
โครงสร้างความเป็นอินทรีย์วัตถุเขาจะย่อย
อ่า
พอย่อยเนี่ยมันก็จะเกิดการแบบดูแลรักษายากก็เมื่อเราใช้หินเนี่ยโครงสร้างแบบนี้ทำให้ต้นไม้แข็งแรง
คือมัน ครับ ครับ
พอมีรากฝอยเยอะเราก็ต้องเลี้ยงให้กิ่งก้านเนี่ยเขา
นี่ง่ายๆ พี่
กระถางเดี๋ยวนะ
กระถางเลยครับ
กระถางนี้
นี่ เรากันมากันแบบสดๆพี่เขาชวนผมมาปีนึงอะผมเพิ่งเห็นข้อความแล้วผมรู้สึกว่าเสียดายมากปีนึงกว่าผมจะ
ได้ไหมอันนี้ได้ไหม
เขาเขียนไว้ปีหนึ่งมันพี่ถึงปีนะ
น่าจะได้นะน่าจะได้ฮะครับ
ชวนเอิร์ธมาปีนึงเอิร์ธเพิ่งเห็น ตรงนี้นะผมสาธิตแบบบ้านๆสไตล์ตามสไตล์เราชื่อเลยนะ
ครับ
ผมตอนเนี่ยผมตอนติดละ
อ่าอ่าอ่า
เป็นตุ้มเลย
อ่าอ่าครับ
ผมตัดตุ้มมาปึ้ง
ครับ
มันมาพร้อมดิน
อืม
ถูกใช่ไหมครับวัสดุปลูกของผม
หืม ครับ
ผมวางปึ้ง แล้วนี่เบอร์11 550 บาทนะสนใจสั่งซื้อได้ดิพี่
ครับ
<laughs> นะครับแล้วก็วางเงี้ยปึ้ง ขอหินเลยครับ
ในรูเนี่ยต้องมีกรรมวิธีคือต้องมีตะแกรง
มา
ต้องมีตะแกรงกันครับโอเค
อันเนี้ยโอ้โหถ้าพี่ใส่เบอร์โทรของพี่นี่ tie-in ได้เต็มๆนะนี่คือตุ้มดิน
ครับ
รากเดินละรากเดินดีพร้อมที่เราจะตอนมาแล้วหรือว่าถ้าเป็นเขาเรียกว่าต้นกระถางก็เอามาวางได้เลยอย่างนี้ก็กระถางใหญ่หน่อยสมมติแล้วไงต่อครับ
อ่า อ่าอ่า ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ แล้วก็เติมเนี่ย
มาครับใกล้กล้องครับ
เติมไปให้เนี่ยให้เต็มกระถางไปเลยครับ
นี่นะเป็น
กลบตุ้มดินเข้าไปเลย
พี่เชนกำลังบอกว่าตั้งแต่พี่เชนทำมากี่ปีนะ
ผมเลี้ยงบอนไซมา25 ปีแล้วฮะ
เพิ่งเคยสาธิตแบบนี้ครั้งแรกในชีวิต
ครับผม
<laughs> พอเออตัวชื้น <laughs> ก็เลยอยากให้เห็นภาพ
จะได้เห็นภาพง่ายดีเนี่ยเติมเข้าไปอย่างเงี้ยฮะ
อ่ะ คำถามผมนะ
ให้ก้อนหินเรียงตัวให้แน่น เรียงตัวให้แน่นไม่ให้มีช่องอากาศอยู่ข้างในก็คือเลี้ยงให้ต้นไม้แข็งแรง
อ่ะ
แข็งแรงก่อนเลยเพราะพอแข็งแรงก็เกิดกิ่งก้านยืดยาวรดน้ำเช้าเย็น
ครับ
ตามปกติเลยครับคือลดให้ชุ่มเต็มที่ไปเลย
เต็มที่
น้ำส่วนเกินจะระบายออกไปแต่ว่าจะเก็บเพียงความชื้นที่จำเป็นต่อรากฝอยครับ
ก็เลี้ยงแดดปกติเลย
แดดจัดเต็มร้อยเลยครับ
โอเคไงต่อครับกี่วันมันจะได้รากเต็ม
ก็มันต้องมี มันก็ใช้จังหวะเวลาก็อย่างน้อยก็เป็นปีนะฮะกว่ารากจะแน่นเต็มกระถาง
เป็นปี เนี่ยผมรู้ว่าการทำบอนไซเนี่ยเขาบอกโอ้โหราคาสูงมันไม่ได้ สูงเลยผมเมื่อกี้ผมก่อนผมโทรกับพี่บอกว่าพี่ขายถูกไปนะเนี่ย
ให้กิ่งก้านเนี่ยแตกไปก่อน
ครับ
ในช่วงแรกๆเนี่ยคือประมาณสัก 3-6 เดือนต้องให้กิ่งก้านแตกเยอะๆเพื่อให้ต้นไม้แข็งแรงก่อน
ครับ
พอแข็งแรงแล้วเราค่อยมาใช้กรรมวิธีในการ ตัดทดเข้าลวดจัดกิ่งก้าน
พอมันแข็งแรงปุ๊บเข้าลวดมา
เข้าลวดฮะ
เราเข้าเรื่องเข้าลวดกันไปเลย
ครับ
สอนกันแบบละเอียดนะครับใครดูตอนนี้ขอเสียงปรบมือนะครับเขียนว่าปรบมือให้พี่เชนหน่อยเพราะสอนละเอียดจริงๆการให้ดีที่สุดคือการให้ความรู้ครับเชิญต่อครับ
ครับผมเดี๋ยวลองมาเข้าลวดกิ่งนี้แล้วกันครับพี่เอิร์ธ
ครับ อันเนี้ยเนี่ยเขาก็เลี้ยงในกระถางมา
เลี้ยงในกระถาง
สักพักหนึ่งหลายปีโอ้โหน่าจะหลายปีมากๆต้นเนี้ย
ครับ ต้นนี้นานแล้วครับอันนี้ก็เลี้ยงในกระถางมาประมาณ10
กี่ปี
ปีได้ฮะ
เนี่ยแล้วบอกขายต้น15,000 20,000มันไม่ได้แพงคือผมมองว่า ผมเข้าใจเขาเลยอ่ะมันต้องใจรักจริงๆอ่ะ
ครับฮะ
มันเป็นความใจรักไอ้เรื่อง เงินเรื่องอะไรมันมาที่หลังอ่ะ
ใช่ครับใช่
มันไม่ได้สำคัญที่ตัวเงินแล้วมันสำคัญที่ตัวเรา
ครับ
สำคัญที่หัวใจแล้วเราเลี้ยงเนี่ย
ใช่
กำไรแล้วกำไรชีวิตแล้ว
คือตอบแทน ความสุขของเรามันก็เป็นกำไรแล้วฮะก็มาอีกวิธีหนึ่งที่สำคัญคือการดัดกิ่งดัดทิศทางเราต้องใช้ลวดนะครับลวดในการดัด
ใช่ อ่า
เอากิ่งนี้ดีไหม
ได้เลยครับ
กิ่งนี้เนาะนี่คือจริงๆมันยังเป็นการรอคอยสัดส่วนอยู่
เราคอยจะส่วน
ที่เราปล่อยให้ยืดยาวเนี่ยต้นนี้คือเขาเรียกว่าเป็นทรงต้นไม้นะครับโดยที่ดูจากลักษณะลำต้นมี2ลำเราเรียกว่าทรงโคนคู่
ทรงโคนคู่เป็นทรงต้นไม้โคนคู่ที่จำลองธรรมชาติต้นไม้ใหญ่
ฮะ2 ลำต้น ใช่ฮะ ใช่ใช่
ลงมาเล็กทีนี้ก็เป็นเรื่องของศิลปะของแต่ละคน
ใช่ ใช่ฮะ
ว่าจะทำเป็นยังไง
ครับผมลืมไปขั้นตอนหนึ่งเราคือการเลี้ยงสัดส่วนนะฮะ
เลี้ยงสัดส่วน
นี่จะละเอียดเกินไปไหมอ่ะ
ได้เลยได้เลยละเอียดก็ยิ่งดีครับ
ขออนุญาตมาซูมตรงชุดนี้หน่อยฮะ
ครับ
ชุดนี้ก็ได้ครับ เนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีเกิดสัดส่วนที่มีความเรียวโคนใหญ่แล้วก็ค่อยๆใหญ่
เออทำยังไงครับ
เล็กเล็กลงมาเนี่ยฮะแบบนี้คือการปล่อยโตแล้วก็ควบคุมโดยการตัด
คือเหมือนตัดยอด
เหมือนตัดยอดเลยครับดูตรงนี้ก่อนเนาะเป็นตัวอย่างนะครับผมเราต้องมีโคนใหญ่ปลายเรียวนะครับทุกมิติมันใช้เวลา
โห โห
ต้นนี้ที่เห็นว่ายืดยาวเนี่ยคือรอคอยอยู่
คือถ้าปล่อยเขาไปอ่ะเขาก็โตใหญ่ไปแล้วแหละ
ใช่
อารมณ์แบบผมเคยทำมะพร้าวบอนไซเขาจะลิดใบเพื่อให้มันเล็กอยู่อย่างนั้นอ่ะ
อือ
อารมณ์นั้นนะสำหรับผมเขาเรียกว่าไงอ่ะต้องไปคอยลอกตรงโคนอุ้ยขออนุญาต
ครับ เอาไม่เป็นไร
โลนแล้วมันก็จะโตได้ช้า
ครับ อ่าฮะ
แต่เนี้ยคือเขาต้องตัดเหมือนคล้ายๆตัดยอดเพื่อให้เนี่ยมันออกมาเล็กลง
ปล่อยยาว
พอมันยาวเสร็จปุ๊บก็ตัดอีกทีหนึ่งเพื่อให้มันเล็กลงเพื่อให้มันโคนโค้งแล้วเหมือนที่บอกว่าตามลักษณะของบอนไซคือใหญ่แล้วก็มาเล็กแล้วก็มาเล็กลง
อ่า อ่า ครับ ใช่ใช่ ใช่ใช่พี่เอิร์ธเข้าใจถูกฮะ
ที่คุณเห็นแบบเนี้ย นี่คือระยะเวลา
ใช่ครับใช้เวลา
และความสวยงามมันคือตรงนี้
ครับคือการกำหนดทิศทาง
อ่า
ของกิ่ง
อ่า
การตัดคือการกำหนดสัดส่วน
น่ะ
นี่ฮะ
แล้วไงต่อครับ
อย่างเช่นยกตัวอย่างนะฮะตรงนี้เราทำเรียวชุดนี้ใช่ไหม
อ่า
ชุดนี้ฮะ
นี่เขา
ในชุดเนี้ย
นี่เพิ่
เราเพิ่งตัดออกไป
งตัดไปเลยอ่ะ
สังเกตนะฮะคือตรงนี้ใหญ่แล้วก็มีใหญ่
อ่ะ ใหญ่
เนี่ยมันเป็นแท่งมาอย่างนี้มันจะเท่ากัน
อันเนี้ย
เราต้องการเพราะ
เราจะอยากให้มันเหมือน
ให้มันเรียว
สวยแบบที่พี่บอก
ครับให้มันเรียวเราต้องการตรงนี้ให้มันเล็กลงมาอีกแล้วก็ตัดตรงนี้ ปึ้งออกไปก็เกิดเป็นสัดส่วนเรียวเรียวเกิดขึ้นแล้ว
แล้วถ้ามันเกิดยาวขึ้นมาอีกเราก็สามารถตัดแถวแถวช่วงนี้ไหมช่วงไหนหรือว่าเราจะดู
ตัดอีกฮะ ช่วงประมาณนี้เดี๋ยวเราจะตัดประมาณนี้อีก
เนาะ จะประมาณนี้อีกทีหนึ่ง
ครับตอนนี้คือเราเลี้ยงกิ่งนี้ให้ยาวไปก่อน
แล้วมันก็จะกลายเป็นอย่างเงี้ย
จะมีสัดส่วนประมาณนี้ ใช้เวลาครับผม
ไม่ใช่ว่ามันเกิดขึ้นมาเองนะครับเพราะว่าถ้าคือบ้านผมมีต้นมะม่วงหน้ามะนาวโหผมรู้ว่าทรงมันไงมันก็คือขึ้นมาเป็นอย่างเงี้ยเป็นโคนต้นปกติ
ครับ ใช่
อันเนี้ยมันไม่ใช่ปกติอ่ะนี่คือการที่ทำสุดยอดเลยผมตบมือหนึ่งทีอ่ะใครดูตอนนี้ตบมือหน่อยใครดูตอนนี้อยากกินมะม่วงหาวมะนาวโหเขียนว่าอยากกินนะครับ
เกิดจากการทำ ใช้เวลา ลองดูสัดส่วนต้นอีกฮะเจนี่จะเห็นภาพชัด
อ่ะ
ลำต้นใหญ่นะฮะลำต้นใหญ่แล้วก็มีเล็กลงมา
อืม
ส่วนนี้เล็กแล้วก็ส่วนนี้เล็กกำหนดสัดส่วนได้แบบนี้นะครับ
อืม
ในขณะเดียวกันที่เราทำไปควบคู่กันคือการดัด
อืม
กิ่ง
ครับ
นะครับดัดกิ่งก็เราต้องใช้ลวดนะครับในการดัด
อืม
เอากิ่งไหนดีพี่เอิร์ธ
เอาเลยครับ ถ่ายกันเรียวๆสดๆกันเห็นๆนะ
เอากิ่งนี้แล้วกันนะ
ได้ครับ
ยกอย่างว่าเราจะดัดกิ่งนี้
อันนี้คือเราทำแบบนี้ไปแล้วนะทำมาหลายปีแล้ว
อ่าฮะ
บอกแล้วว่าทำอะไรทุกอย่างมันเริ่มจากความรัก
ครับฮะใช่ครับใช่
นะ ความรักความหมั่นเพียรความจิตจดจ่อมีการแก้ไขมันต้องให้ครบอย่างเงี้ยแล้วมันจะได้เป็นสำเร็จต่อครับ
ใช่ครับใช่ใช่ฮะ ก็ กรรมวิธีในการเข้าลวดก็คือเราก็ต้องมาดูทิศทางกิ่งที่เราต้องการที่จะ กำหนดนะครับคือต้นไม้เนี่ยควรจะกระจายตัวออกไปรอบๆต้นนะครับตรงกิ่งก้านก็เหมือนกันนะคุณกระจายออกไปฮะ
อ่า
นะครับเราก็ต้องใช้ลวดเนี่ยช่วย
อืม
นะครับ ก็ ผมจะยกตัวอย่างว่า เราจะเข้าลวดกิ่งนี้กับกิ่งนี้ นะครับ
ครับ ผมว่าเขาอาจจะต้องสั่งมาเพื่อให้มันรู้สึกว่ามันกลมกลืน
แบบสีขาว คือ ใช่ฮะ
กับกิ่ง
กิโลหนึ่งประมาณ400
อ๋อโอเคครับ
นะครับอันนี้คือนำ
ถ้าเราอยู่บ้านโป่งไปซื้อกรุงเทพก็จะแพงขึ้นเพราะกิโลละ400อ๋อไม่ใช่กิโลเมตรโอเคกิโลกรัมโทษครับ
<laughs> ครับผมกิโลกรัมฮะ โอเค
ตบเองเลยรีบรีบ
เนาะ
รีบกลับบ้านด้วย
อันนี้มันเป็น ลวดต่างประเทศเมื่อเราเลือกลวดเนี่ยมันก็จะมีการ คำนวณก็คือเรื่องของขนาดของลวดเนี่ยควรที่จะให้มีขนาดประมาณ1
อ่า
ใน 2ของกิ่ง
ครับ
เพราะจะได้มีแรงในการดัดหรือว่าใหญ่กว่านั้นได้อย่างเช่นอันนี้ใหญ่กว่า
ครับ ครับ
อันนี้ประมาณเท่ากับกิ่งเลย
ครับ
นะครับให้ลวดใหญ่ไว้ก่อนอาจจะดัดยากนะครับสำหรับมือใหม่เงี้ยฮะ
อืม
แต่ว่า
เดี๋ยวอยากให้ดูให้ละเอียดจังเลยเดี๋ยววันหลังเนาะเข้ามาอีกทีนะครับ
ครับ
แล้วก็เดี๋ยว ถ้าใครอยากปรึกษานี่โทรหาพี่ได้ไหมครับ
ได้เลยครับยินดีมาก
เดี๋ยวผมให้เบอร์โทรนะ
ยินดีมากการดัดลวดนะฮะก็คือการเอาลวดนี่มาแนบกิ่งนะครับทรงลำต้นโคนคู่อย่างนี้ฮะพี่เอิร์ธก็คือการเข้าลวดนี่ก็คือเราเข้าลวดนะครับ เข้าลวดดัดลวด
ครับ
ไม่เอาลวดไปพันที่กิ่งแล้วก็ดัด
ครับ
นะครับเราจะเอาลวดเนี่ยดัดทำมุม45องศาแล้วก็มาแตะที่กิ่ง
ครับ ครับ
นะฮะ ลวดทำมุม45องศาแตะกิ่ง
ครับ
ใช้2มือช่วยกัน
วันนี้ผมได้พยายามให้พี่เชนเรียกผมว่าเอิร์ธกับน้องเอิร์ธแล้วนะครับเขาไม่ได้ครับเขาไม่ยอมเขาเรียกพี่
ครับฮะ
นะครับซึ่งตอนนี้ผมอายุ18เอง
<laughs> ครับแหมผมจะเล่นต่อดีไหมเนี่ย
<laughs>
โอเคนะฮะเนี่ยฮะก็ การดัดลวดนะครับดัดให้เป็นแนบกิ่งไม่ต้องแน่นมาก
อ่า
คร่าวๆแล้วก็ให้มีมุมทำมุม45องศา45องศาแบบนี้ฮะ
45ก็คือนี่ตรงนี้นะครับคำว่า45คือไอ้ตรงตัวโค้งของลวด
ครับใช่ใช่มาถึงอันนี้
ครับ โหสอนแบบละเอียดจริงๆวันนี้ผมสนุกเลยนะ
ครับ
แล้วตอนนี้ผมกำลัง ทำสวนทุเรียนอยู่เดี๋ยวให้เสร็จก่อนนะครับ อย่างที่บอกว่าเอิร์ธสดชื่นตอนนี้ปลูก
ครับ
พี่ชอบกินทุเรียนไหม
ชอบมากครับ
นั่นแหละเดี๋ยวเตรียมสวนผมตอนนี้ผม ไปซื้อที่มาปลูกทุเรียนแจกฟรีพี่
โอ้พี่เอิร์ธ
แล้วไม่พอนะพี่นะ
ครับ
มันจะมีโซนไฮไลท์ซึ่งว่าทำไมโซนเอิร์ธสดชื่นต้องมาบอนไซเอ๊ะมันเกี่ยวอะไรกับบอนไซหรือเปล่าเดี๋ยวติดตามด้วย
อืมเหรอ
ผมจะมีไฮไลท์อยู่ตรงส่วนหนึ่งของในสวนนะครับ
อืม อ๋อครับฮะ โอ้มีอะไรให้ผม
มันไม่ใช่มีแค่ทุเรียนนะครับ
ครับฮะ
<laughs>
เมื่อกี้เราใช้วิธีการตัดใช่ไหมสัดส่วน
อ่า ครับ
การดัดคือการกำหนดทิศทางทรงพุ่ม
อ่า
แล้วก็ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยฮะ
อ่า
ก็เมื่อต้นไม้โตเมื่อต้นไม้โตเราก็เอาลวดออก
อืม อืม
ครับแล้วก็รอจนได้ขนาดที่ต้องการแล้วก็ตัด
แต่วิธีอันนี้เขาเรียกว่าจำลองธรรมชาติอันนี้คือเป็นศิลปะในหัวใจคุณแล้วคุณอาจจะไปมีประสบการณ์อย่างผมเห็นต้นนี้ผมรู้สึกว่าผมนั่งอยู่ใต้น้ำตกที่หนึ่งคุณอาจจะไปมีประสบการณ์กับ
ใช่ ครับ อืม
สถานที่แห่งหนึ่ง
ครับฮะ
แล้วคุณรู้สึกว่าคุณจำฟอร์มต้นไม้อย่างนี้มาได้คุณก็อาจจะเอามาดัดแปลงนี้ได้เพราะว่าศิลปะไม่มีผิดมีถูกใช่ไหม
อ่า ใช่ครับใช่
สำหรับผมอะนะสำหรับผมอาจจะไม่ต้องทำทรงนี้ก็ได้อะแต่ผมอาจจะรู้สึกว่าผมให้มันแบบเนี้ยเพราะผมเคยโอ้ยเห็นต้นไม้ต้นนี้แล้วมัน
ใช่ใช่ อ่า ครับ
เย็นใจจังเลยสวยจังเลย
ใช่ครับใช่ฮะ
เราก็เอามาจำลองตรงนั้น
นั่นนะหัวใจบอนไซครับคือการจำลองรูปลักษณ์
แต่ผมไม่รู้เรื่องบอนไซนี่ผมพูดถูกเหรอเนี่ย
นั่นคือภาพลักษณ์ฮะที่เราจำลองมาคือเอาความประทับใจเราที่เรามีต่อธรรมชาติ
ใช่ไหม แหมวันนี้ก็สดชื่นพูดไปพูดมามันฟุบมันไปโดนเขาก็ดีใจจริงๆ
เอามาทำ เข้าถึงครับเข้าถึงอย่างเงี้ย
<laughs> ไม่ผมชอบต้นไม้อยู่แล้วไงแล้วผมรู้สึกว่า
อ่า
บางทีเราไปเห็นต้นหนึ่งอะที่มันอยู่ริมถนนที่ต้นแดงๆอะ
ครับ ครับ
มันโค้งผมกับตากล้องเนี่ย คือตอนนี้ผมกำลังปลูกป่าเพื่อคืนอากาศบริสุทธิ์ให้กับโลก
อ่า โอ
ไปซื้อ้ที่มาปลูกป่ากับโลกแล้วก็ปลูกต้นทุเรียนแจกฟรีเนี่ย
อืม ครับ
มันเกิดจากความฝันตั้งแต่เด็กๆผมขับมอไซค์กันเห็นต้นพญาเสือโคร่งแดงๆอ่ะ
ครับ
เราไปเก็บฝักมา
อ๋อ
เราอยากจะปลูก
อ๋อมาปลูก
มันเป็นฝังใจว่าเราอยากจะปลูกป่าทีนี้ผมประทับใจต้น
อืม
มันโค้งมาอย่างเงี้ย คือต้นมันต้องขึ้นตรงๆ
ครับ
มันโค้งมาแล้วดอกมันก็มาอย่างเงี้ย โอ้โห มันสวยมันรู้สึกว่าแบบ
อ่า อ่า
เราว่าต้นไม้มันสวยมาก
ครับ
ผมก็อาจจะเอาความทรงจำในวัยเด็กของผมมาแล้วก็มาจำลองใช่ไหมโค้งมาปุ๊บแล้วผมจะให้มันออกดอกได้นี่ใช่ไหม
อ่า
ผมให้มันโค้งมาทางนี้ทางเดียวเหมือนที่ผมเคยเห็นอ่ะอย่างเงี้ยได้ไหม
ครับ อ่าทำได้ทำได้ครับ
ใช่ไหม
ใช่ฮะใช่
อ่าต่อเลยครับ
นี่ว่าโชคดีมากนะคือรู้จักแบบมองธรรมชาติแล้วก็ชื่นชมเนี่ยกำไรชีวิตอ่ะหลักการที่ว่านั้นก็คือการกระจายกิ่งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมุมที่พี่เอิร์ธบอกว่ามันจะโค้งไปมากน้อยแค่ไหนเนี่ย
ใช่ใช่
แต่มันกระจายตัวไปรอบต้น
อ๋อ
คือมันออกไปหาแสงต้นไม้คือช่วยกันทำหากินแต่ละกิ่ง
เข้าใจแล้ว ถึงยังไงสุดท้ายก็จำลองธรรมชาติอยู่ดีเพราะเราต้องการให้ต้นเขาอยู่รอด
จำลองความ ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าเขาก็ต้องหากินเหมือนกัน
อ่า
ต้นไม้ใหญ่ก็เหมือนกันหลักการนี้เลยกระจายตัวไปรอบๆต้น กระจายกิ่งไปรอบๆต้นไอ้รูปทรงที่เราเห็นนั่นแหละนั่นคือต้นไม้เขาทำมาหากินเรากระจายกิ่งเนี่ยให้ออกไปรอบๆต้น
อืม อืม
โดยที่หลักการนั้นก็คือ ให้มีกิ่งที่มันมี องศาที่คล้ายๆกันทั้งต้นก็คืออย่าให้มันแบบมันชี้มีกิ่งหนึ่งชี้ขึ้นอีกกิ่งหนึ่งชี้ลงอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่ธรรมชาติ
harmony
อ่า
ศิลปะสมมติทำเพลง
ใช่ฮะ ครับฮะ
มีเสียงประสานที่มันสอดรับ
มันจะต้องมี harmony ใช่ฮะใช่ฮะความลงตัวความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน
เป็น มีเสียงประสานที่มันสอดคล้อง
ใช่ก็เพราะฉะนั้นกิ่งเนี่ยก็จะเป็นประมาณองศาอยู่ประมาณนี้ค่อยๆไล่เรียงขึ้นไปจนเป็นจบเป็นทรงพุ่ม
ครับ ฟังอะไม่ได้ยาก
<laughs> ต้องลงมือทำ
เพราะทำเนี่ยแล้วก็จะมาเป็นแบบนี้
อันนี้ยังอันนี้ยังอันนี้รอโตเนี่ย
สวยมาก อันนี้ยังไม่ได้ทำเหรอ
ยังนี่อยู่ในกรรมวิธีในการรอโตอันนี้ก็คือใช้รากที่มันเขาเรียกว่ารากเกาะหินน่ะราก
ไม่แต่ผม
ไม้เกาะหิน
แต่แรกมันเกาะหินมาเลยเหรอครับ
นี่นะฮะกรรมวิธี
เนี่ยผมอยากรู้ตรงนี้
ตัวนี้คือวัตถุดิบมาจากกิ่งตอน
คือเวลาตอนกิ่งเนี่ยรากมันจะออกร
อ่า
อบต้นอย่างเงี้ยรากฝอยอะแล้วเราก็เอามาวางเงี้ยเหรอครับ
ใช่ใช่ใช่ คือใช่ครับก็คือหลักการนั้นเลย เลี้ยงให้รากแข็งแรงแล้วก็ยาวๆเลี้ยงให้รากยาวๆแล้วก็เอารากนี้มาพันกับหินก้อนนี้ก็คือเอารากมาพันแล้วก็เอาในเนี้ยไปปลูกอยู่ในกระถางให้มัน
อ่ะ อ๋อ
กบไว้ เอาดินกบไว้ก่อน
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วพันมันให้เสร็จเลย
อ่าฮะ อ่า
นะ
ครับ
พอพันมันเสร็จปึ้งเราก็จะมาอยู่ติดหินอย่างนี้ละ
อ่า
เราก็ไปปลูกในกระถางปกติอะ
ในกระถางให้มันให้ดินกลบไปก่อน
แล้วเอาดินกบ
กลบตรงส่วนนี้ไปก่อน
ให้รากมันรัดแบบให้มันอยู่นะ
ใช่ครับ
แล้วเราค่อยมาเริ่มทำต่อเพราะเนี้ยโอ้โห
ใช่ครับ ใช้เวลา
ขายกี่บาทขายกี่บาท
<laughs> ใช้เวลาครับ
ขายกี่บาทเอาจริงๆเนี่ย
ต้นนี้30,000 บาทฮะณปัจจุบัน
ต้นนี้ผมซื้อเนี่ยเดี๋ยวผมโอนเขาเลยเนี่ย15,000เห็นวิธีการเห็นจินตนาการเห็นหัวใจ
ครับ อ่าฮะ อ่าฮะ
มันไม่ได้ซื้อแค่ต้นไม้มันซื้อความรักความเพียรจิตจดจ่อการแก้ไข มันซื้อ เขาเรียกอะไรความสุขในหัวใจของพี่ไปด้วยอ่ะ
เนี่ยกำลังจะบอกครับก็คือเนี่ยเราขายความสุขเราแบ่งปันความสุขกัน
แล้วมันก็
ครับประมาณนี้ฮะ
เพราะว่าเอาจริงๆ <laughs> ถ้าผมทำมานี้เสร็จนะผมไม่ขายเพราะว่าผม
เรารู้สึกเสียดาย
ถ้าผมรู้ว่า
แต่ก่อนผมก็คิดอย่าง
นี่คือซื้อกันเห็นไปถ่ายที่ไหนเอิร์ธสดชื่นเป็นอย่างนี้ปกติเวลาผมเปิดรถอย่างเงี้ยผมจะพูดว่ารถของขวัญจากเอิร์ธสดชื่นแต่วันนี้ต้องพูดว่า
อ๋อครับผม
รถ ขน
ไม่ใช่รถของขวัญจากเอิร์ธสดชื่น
ก็ยัง นี่ฮะก็ยังเป็นของขวัญอยู่ฮะของขวัญสำหรับตากล้องอยู่นะครับ
มาครับ
รถของขวัญ
ของขวัญให้ตากล้อง แล้วดูรถผมสิคนมา
โอ้โห
นี่พี่เชน2 4 6 8 10 12ผล
ต้นไม้บอนไซเนี่ยกลุ่มผมจะเน้นเป็นกลุ่มพวกไม้ไทยนะฮะไม้ไทยที่เราหาง่ายตามท้องถิ่นเราอย่างเงี้ยอย่างเช่น
สวย
ไม้ตามหัวไร่ปลายนาต้นตะโก
เนี่ยตะโก
แล้วก็เพิ่มมูลค่าเขาได้ต้นนี้พิเศษยังไงนี่คือไม้ใต้ดิน
สวยมาก แต่
ไม้ใต้ดินก็คือมันเคยเป็นรากมาก่อน มันอยู่ในดินแล้วผมจับมันตั้งขึ้นมาให้กลายเป็นลำต้น
อ๋อ
นี่คือทั้งหมดเนี่ยจมอยู่ในดินฮะในท่านี้
อ๋อ
ในท่านี้นอนอยู่อย่างเงี้ยฮะ พวกนี้คือไม้จมอยู่ในดินทั้งหมดแล้วก็ผมก็ขุดมาแล้วก็จับมาตั้งเป็นต้นขึ้นมา
อ๋อ
มันอยู่ในก้อนหินเห็นไหม
ชวนผมดูได้แต่อย่าชวนตากล้องดูเยอะ
ครับ
เพราะว่า
เปียลองดูมันอยู่ในก้อนหิน
โห ผมชอบตรงนี้แหละว่ามันก้อนหินแล้วการออกใบอะไร
อันนี้เรียกว่าทรง แคสเคดฮะทรงเหมือนกับเป็นตกกระถาง
ตกกระถาง
ถ้าบ้านเราก็คือเป็นลักษณะเป็นช่อเป็นชั้นเหมือนน้ำตกย้อยห้อยตกลงไป
ยอดเลยอ่ะ สุดยอดสุดยอด
ก็ขอบพระคุณพี่เอิร์ธเนาะ
ครับน้องเอิร์ธน้องเอิร์ธ
พี่เอิร์ธนะฮะยังก็คือ
<laughs>
ขอบคุณพี่เอิร์ธที่ให้โอกาสนะคือทางกลุ่มผมและกลุ่มเพื่อนนะฮะงานเรียกว่าเป็นงานตะโกนะฮะจะธีมงานจะเป็นแบบสีเข้มๆของตะโกจุดประสงค์ก็คือเพื่อที่จะ โปรโมทไม้พื้นถิ่นของไทยเรานี่แหละนะฮะไม้ตามหัวไร่ปลายนาเนี่ยเราเอามาสร้างเป็นมูลค่าเพิ่มได้นะฮะอยากให้เกิดเป็นหลายๆสาขาอาชีพใช้โดยใช้ต้นตะโกเนี่ยทำเป็นอาชีพได้นะฮะก็ตั้งแต่ ปลูกเลี้ยงนะครับจนถึงพัฒนาเป็นบอนไซแล้วก็นำเข้างานประกวดนะครับก็เป็นการเพิ่มโอกาสในการสร้างอาชีพอย่างหนึ่งนะครับคราวนี้งานเนี่ยฮะผมจะจัดก็คือเป็นธีมงานตะโกนะครับจะขรึมๆทั้งงานนะคะ
ผมเข้าไม่ได้ผมเป็นคนเป็นอารมณ์เฮฮา
<laughs> นะฮะแล้วก็ จะใช้ไม้ตะโกเป็นหลักเลยครับในการประกวดนะครับจะเป็นสีดำนะครับ
ครับ ครับ
ก็เราตั้งชื่องานว่าศึกชิงดำ
อ่า
นะครับ จะมีขึ้นในเดือนสิงหาคมนะครับวันที่ 20 ถึง 21 นะครับที่มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครนะฮะก็จัดงานโชว์เป็นสวยงามนะครับ
ครับ ครับ
ก็เรียนเชิญทุกท่านนะฮะ
เบอร์โทรครับเบอร์โทรฝากไหมครับ
เบอร์โทรก็คือ
มีอะไรจำหน่ายไหม
จำหน่ายก็เป็นเครื่องปลูกสำหรับบอนไซนะฮะ
ครับ
สำหรับทุกท่านที่แบบไม่มีเวลา
เสียตังค์อีกแล้วเสียตังค์อีกแล้วเนี่ย
<laughs> ไม่มีเวลาผสมเครื่องปลูกเองนะฮะ ก็ผมมีจำหน่ายนะครับเป็นดินสำหรับบอนไซปลูกและต้นไม้ก็จะ
ครับ
ดูแลง่ายรดน้ำง่ายให้ปุ๋ยง่ายนะครับออกดอกติดผลในกระถางได้สบาย
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็จะมีปุ๋ยสำหรับต้นไม้สำหรับบอนไซผมก็ทำผลิตขึ้นมาจำหน่าย
อ่า
นะฮะแล้วก็ อุปกรณ์เครื่องมือที่จำเป็นใช้สำหรับบอนไซเนี่ยมีทุกอย่างเลยครับสามารถที่จะ ติดต่อแล้วก็ผมเนี่ย ส่งทางออนไลน์ได้นะครับ
เบอร์โทรครับ
เบอร์โทรก็คือ 0875572561 ครับ
ย้ำเบอร์โทรอีกทีครับ
ครับก็ 0875572561
ส่งความสดชื่นจากนครปฐมเคยดูรายการเอิร์ธใช่ไหม
โอเคฮะผมซ้อมแล้ว
ซ้อมมาแล้วผมอยากรู้ว่าทำไมถึงชอบดูเอิร์ธสดชื่น
คือภาพแรกก่อนมันเด็กหนุ่มคนหนึ่งมันธรรมชาติมากแล้วก็ มีเสน่ห์นะครับในการทำรายการดำเนินรายการเรียบง่ายโดยที่
อ่า
ทุกๆกิจกรรมของเอิร์ธเนี่ยมันสร้างแบบ คุณประโยชน์กับ
อ่า
ผู้คนกับสังคมฮะเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนเนี่ย
โอ้ขอบคุณมาก
ได้กระทำสิ่งที่ดีมีน้ำใจตอบแทนต่อสังคมเนี่ยสิ่งที่เอิร์ธทำอยู่นี่ฮะ
ครับ ครับ ครับ
สำคัญแล้วก็ดีงามมากฮะครับ
ขอบคุณครับและผมก็ขอขอบคุณพี่ที่มอบความรู้นะครับซึ่งการให้ความรู้เป็นการสำหรับผมคือการให้ที่ดีที่สุดอ่ะ
ครับผม ครับ ครับ
คือการให้ความรู้
ฮะฮะ
ผมมาหาพี่เนี่ย ผมดีใจที่ว่าวันนี้จะมีอีกหนึ่งอาชีพ
ครับ
ผมเคยเห็นกับตาเลยนะเขาทำบอนไซอ่ะกำลังนั่งทำบอนไซมะพร้าวอ่ะ
อืม
แล้วผมก็เดินไปเขาบอกพี่เอิร์ธขอถ่ายรูปหน่อยแล้วเขาก็บอกทำอะไรก็ผมดูพี่น่ะผมทำบอนไซมะพร้าววันนี้ผมมีอาชีพ
ครับ
ผม หวังว่าเดี๋ยวผมเดินไปครั้งหนึ่งจะมีคนนั่งทำบอนไซมะม่วงหาวมะนาวโห่แล้วเป็นอาชีพนะครับ
ฮะ ครับฮะฮะฮะ
แล้วก็ขอบคุณคนที่ให้ความรู้อาชีพคนนี้นะครับพี่เชนครับผม
โอ้ดีใจ ครับผม
ส่งความสดชื่นจากนครปฐมขอให้ทุกคนสดชื่น
โอเคครับ